ONE Law Talk ในหมวดความรู้ เรื่องธรรมนูญครอบครัว อยู่ในกลุ่มความรู้ธุรกิจครอบครัว ยังอยู่ใน ตอนที่ 11 ถึง 20 นะครับ ก็มาถึงครึ่งทางนะครับมาถึงครึ่งทางแล้วก่อนหน้านี้ก็เป็นธรรมนูญครอบครัวที่ เราพูดถึง กรณีที่เวลาเราทำธรรมนูญครอบครัวเนี่ยซึ่งเป็นกฎของกงสีเนี่ยจะต้องมี เรื่องการจ้างงานเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ไปเชื่อมโยงกับกฎหมายบริษัทในเรื่องของผู้ถือหุ้น เรื่องของกรรมการบริษัทไปเชื่อมโยงกับกฎหมาย แรงงาน ท่านอาจจะไม่เชื่อว่ากฎหมายแรงงานที่เกี่ยวข้องกับการจ้างงานเนี่ย มีร่วม10ฉบับนะครับทั้งกฎหมายแพ่งและพาณิชย์กฎหมายคุ้มครองแรงงานกฎหมายการ จ้างงานที่เกี่ยวข้องกับกองทุนเงินทดแทนนะ ประกันสังคมนะครับหลายเรื่องเลยร่วม10กว่าฉบับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในธุรกิจครอบครัวเราจึงจำเป็นต้อง ใช้เรื่องกฎหมายเข้าไป สอดแทรกอยู่ในธรรมนูญครอบครัวซึ่งเป็นกฎกงสี และไม่ให้เป็นปัญหากับ คนในครอบครัว เวลามีคดีฟ้องร้องกันนะครับก่อนหน้านี้ถ้าท่าน ย้อนกลับไป ดู ตอนก่อนๆหน้านี้จะเห็นว่าผมมีบทความที่เขียนเรื่อง เกี่ยวกับการจ้างงานในธุรกิจครอบครัวนะครับว่า คุณเป็นใครในธุรกิจครอบครัวคุณทำอะไรในธุรกิจครอบครัว คุณมีตำแหน่งไหนในธุรกิจครอบครัวนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะนำมาใส่ไว้ใน ธรรมนูญครอบครัวซึ่งเป็นกฎของกงสีนะครับ อันนั้นคือจบตอนที่ 10/20 ไปนะครับ ONE Law Talk ในครั้งนี้เป็นตอนที่ 11 จาก 20 ตอนที่แบ่ง สไลด์ในงานสัมมนาบรรยาย 1 วันเต็มๆให้กับ organizer ชื่อว่า Omega World Class นะครับก็ที่ผ่านๆมาก็จะมี ธุรกิจครอบครัวมานั่งฟังบ้าง มีสำนักงานบัญชีมานั่งฟังสำนักงานกฎหมายมานั่งฟังนะครับ บางครั้งนี่มี Big 4 มานั่งฟังก็น่าสนใจนะฮะ Big 4 บริษัทที่เป็น ผู้ให้บริการด้าน audit ด้านกฎหมายด้านภาษีเนี่ยก็มานั่งฟังด้วยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มตัวแทนประกันชีวิตที่เหลือจะเป็นกลุ่มที่เป็น Wealth Planner มานั่งฟังนะครับ หัวข้อนี้จริงๆผมเคยจัดบรรยายออนไลน์นะครับให้กลุ่มตัวแทนประกันชีวิตเนี่ย ผ่านสมาคมนะครับก็จำได้ว่าร่วม100 คนนะฮะทั่วไทยเลยผ่านออนไลน์นะครับที่เหลือก็จะอยู่ใน งานบรรยายให้กับสมาคมตัวแทนประกันชีวิตนะครับและที่ปรึกษาการเงินนะครับ เรามาดูครับว่าใน ONE Law Talk เราวิเคราะห์ให้ฟังว่า ธรรมนูญครอบครัวกฎกงสีเนี่ย ที่ไม่ใช่กฎหมาย ทำอย่างไรนะครับทำอย่างไรนะครับ หลายท่านสงสัยสนใจด้วยนะครับ ก็ หลักๆคือเน้นสัมภาษณ์ นะ บางแห่งที่เป็นผู้ให้บริการ ให้คำปรึกษาด้านธรรมนูญครอบครัวอาจจะมี checklist มี questionnaire นะครับ เก็บข้อมูลมาแล้วก็ ยกร่างเป็นเค้าโครง แต่ว่า ในส่วนที่ผมเข้าไปเกี่ยวข้อง ผมเข้าไปดูแลจะเน้นสัมภาษณ์ครับ เน้นให้มี people engagement เน้นให้มี human touch สัมภาษณ์เพื่อเก็บประเด็นเกี่ยวกับคนในกงสีคือครอบครัว เกี่ยวข้องกับตัวธุรกิจ และที่ขาดไม่ได้นี่คือความแตกต่างที่มีคือ นำเรื่องของคนในกงสีนำเรื่องของธุรกิจครอบครัว ไปเชื่อมโยงกับกฎหมาย ไปสัมพันธ์กับภาษี ทำให้เวลาธรรมนูญครอบครัวทำออกมาแล้วไม่กลายเป็น stand alone แต่เชื่อมโยงแล้ว connect หมดเลย เป็นการ connect ระหว่างกฎหมายระหว่างภาษีและมีคนในครอบครัวมีธุรกิจครอบครัว เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ จะไม่ได้ใช้ธรรมนูญครอบครัวแยกส่วน แต่จะใช้ผสมผสานกับคนในกงสีกับธุรกิจครอบครัวนะสัมภาษณ์อะไรบ้างสัมภาษณ์อนาคต อนาคตมองไปข้างหน้า แสดงว่ามองหาเป้าหมาย และจะไปถึงเป้าหมายอย่างไร ใช้ทิศทาง สัมภาษณ์เรื่องทิศทาง IPO Go Inter Take Over จับมือ Joint Venture กับใคร หรือขาย กิจการทั้งหมด ขายกิจการบางส่วน อันนี้อยู่ในธรรมนูญครอบครัวที่จะคุยกันนะครับ สุดท้ายก็ จุดยืนครับ position ของคนกงสี ของธุรกิจกงสีจะอยู่ตรงไหน จะอยู่ตรงไหน ในตลาด จะอยู่ตรงไหนในระบบนิเวศ จะเป็นคนที่คุมระบบนิเวศ ecosystem หรือว่าจะเป็นคนที่ อยู่เป็นส่วนหนึ่งถูกคุม อันนี้คือสิ่งที่สัมภาษณ์เสร็จเก็บข้อมูลมาวิเคราะห์ แล้วเชื่อมโยงทั้งคนทั้งธุรกิจ ต้องไปด้วยกัน หลายท่านอาจจะถามว่า เอ๊ะแล้ว ผมสัมภาษณ์เอง ปกติสัมภาษณ์เองอยู่แล้วครับนะครับ แล้วก็ ทำงานค่อนข้างจำกัด เพราะว่า เราดูแลกันได้ไม่มากนักใน1ปี เพราะฉะนั้นก็จะ มีเป้าหมายไว้ว่าแต่ละปีก็จะดูแลกันไม่เกิน 20 ครอบครัวใหม่ๆนะครับ ครอบครัวไหนที่ทำเสร็จไปแล้วก็ดูแลกันห่างกันไปละ ท่านก็ดูแลตัวเองได้นะครับ เราจะไม่เลี้ยงไข้ นะครับ เราจะไม่ให้ท่านจะต้องมาพึ่งพาเรา ท่านต้องพึ่งพาตนเองในที่สุดนะครับ ท่านต้องวิ่งได้ด้วยตัวเองเข้มแข็งนะครับ เพราะงั้นธรรมนูญครอบครัวเนี่ยทำแล้วท่านจะต้องเปลี่ยนแปลงทั้งตัวเองทั้งธุรกิจ แล้วก็เปลี่ยนแปลงอนาคตนะไม่ได้เป็นไปตามยถากรรมนะครับ ลองมาดูครับหลายท่านอยากเห็นภาพทั้งหมดนะครับว่าทำธรรมนูญครอบครัวแล้วเนี่ย จะได้อะไรออกมานะครับ วิธีการสัมภาษณ์เพื่อเก็บข้อมูล ข้อมูลก็มีทั้งส่วนตัว ข้อมูลทั้งธุรกิจ ข้อมูลเรื่องความสัมพันธ์ ข้อมูลเรื่องกลยุทธ์ ข้อมูลเรื่องอะไรที่ท่านบางทีท่านก็ไม่ได้นึกว่าท่านจะต้องทำเรื่องพวกนี้นะครับ สัมภาษณ์ซึ่งเป็นความลับนะครับ เป็นความลับข้อมูลเนี่ยมีทั้งข้อมูลที่เปิดเผยไม่ได้ข้อมูลที่อ่อนไหวนะครับ แล้วข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจะถูกเก็บเป็นความลับเพราะว่าที่ปรึกษาเวลาทำงานพวกนี้ต้องมีสัญญา เรียกว่าสัญญาที่ไม่เปิดเผยข้อมูลนะครับ ออกสื่อไม่ได้ เขียนเป็นบทความไม่ได้ บรรยายในงานสัมมนาไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องระวัง เพราะว่าเป็นเรื่องของกฎหมายเป็นเรื่องของสัญญา เราต้องระวังข้อมูลเรื่องพวกนี้ใครจะทำงานในลักษณะนี้ก็พึงระวังนะครับ หรือท่านใช้ที่ปรึกษา ที่จะทำธรรมนูญครอบครัวก็พึงระวังนะครับว่า คนที่ให้คำปรึกษาเนี่ยได้เก็บความลับได้ดีเพียงพอหรือเปล่านะครับ จากสัมภาษณ์เสร็จเก็บข้อมูลก็เอามาวิเคราะห์เชื่อมโยง แล้วก็ดูว่าสามารถจะเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น ครอบครัว จะต้องร่วมทำงานกับที่ปรึกษา แล้ว ผลที่คาดหวังว่าจะได้คืออะไร จากนั้นก็มายกร่างเป็นเค้าโครงเสร็จก็ส่งให้กับครอบครัว ได้ทบทวนได้ดู แล้วก็ มาเวิร์กช็อปกัน เวิร์กช็อปเพื่อถามความเห็นแบบองค์รวม เราจะไม่เน้นว่าต้องเป็นเสียงเดียว หรือเป็น เอกฉันท์เราเน้นว่าเสียงข้างมากเป็นยังไง ท่านอาจจะสงสัยว่าเสียงข้างมากก็มีเสียงข้างน้อย ก็พยายามทำให้เสียงข้างมากกับเสียงข้างน้อยอยู่ได้ด้วยกัน อันนี้เราพูดถึงระบบประชาธิปไตย ซึ่งอาจจะเป็นอุดมคติพอสมควร แต่ว่าเวลาทำงานทำเวิร์กช็อปเนี่ยจะต้องมีการผ่อนสั้นผ่อนยาวนะครับ เวิร์กช็อปเสร็จแล้วก็จะได้ธรรมนูญที่ สำเร็จเป็นรูปเล่มนะครับ จากนั้นจะต้องไปเชื่อมโยงกับคู่มือการใช้งาน คู่มือนี่แหละครับคือเป็นตัวที่เอาไปใช้งานที่เรียกว่า implementation นะครับ handbook จะไปเชื่อมโยงกับกฎหมาย เชื่อมโยงกับภาษี เชื่อมโยงกับคน เชื่อมโยงกับธุรกิจ ท่านอาจจะสงสัย เอ๊ะ handbook นี่จำเป็นต้องมีไหม มีครับ ในธรรมนูญครอบครัวยกตัวอย่าง มักจะกำหนดไว้ ว่าหุ้นของกงสีห้ามขายคนนอก คู่มือหรือ handbook จะเป็นตัวอธิบายครับว่าแล้วไอ้ที่ห้ามเนี่ยห้ามยังไง ท่านห้ามแค่ได้ในธรรมนูญ แต่ธรรมนูญไม่ใช่เอกสารกฎหมายไม่ใช่สัญญา ท่านต้องไปเชื่อมโยงกับสัญญาระหว่างผู้ถือหุ้น ท่านต้องไปเชื่อมโยงกับ ข้อบังคับบริษัท โดยเฉพาะบริษัทในกลุ่มในเครือรวมถึงบริษัทโฮลดิ้งนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ รวมถึงจะไปเชื่อมโยงกับกฎหมายมรดกกฎหมายครอบครัว ต้องทำสัญญา ก่อนสมรส prenuptial contract หรือไม่ อันนี้คือสิ่งที่นำไป implement ใช้งานให้ได้ ลองไปทบทวนตั้งคำถามว่าธรรมนูญครอบครัวท่านมีเรื่องเหล่านี้หรือเปล่า หรือเพียงแค่รักกันสื่อสารกันเข้าใจกัน แต่ไม่สามารถจะไปใช้งานได้จริง อันนี้พึงระวังนะครับ ต่อมาพอมีคู่มือเสร็จพอเราเริ่มจะใช้งานปั๊บจะต้องมีตัวขับเคลื่อน ตัวขับเคลื่อนในที่นี้ผมใช้คำว่า Family Office คำว่า Family Office เนี่ยในความหมายแบบที่ใช้งานได้จริงๆ ไม่ใช่ในความหมายอย่างแคบคือการลงทุน ถ้าการลงทุนเดี๋ยวจะมี Single Family Office มีเรื่อง Multi Family Office ซึ่งผมจะพูดในตอนท้าย ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเรื่องธรรมนูญครอบครัว เพราะว่าวันนี้มีอยู่สัก 10 กว่าครอบครัวแล้วที่เริ่มเข้าไปช่วยเหลือให้ขับเคลื่อนเรื่อง Family Office นะครับ มีเรื่องการประชุม การประชุมก็มีวาระการประชุม ประชุมเรื่องอะไร มีเอกสารประกอบการประชุม มีรายงานการประชุมทำเป็นเอกสารหลักฐานไว้อนาคต ทบทวนกัน หาไม่เจอไม่ต้องมามีการพูดซ้ำ repeat agenda อีกนะครับ แล้วสุดท้ายก็ไปเชื่อมโยงในการใช้งานเรื่องกฎหมาย คือเอกสารทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องประมาณสักร่วมๆ 20 รายการนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายใน ONE Law Talk ครั้งต่อๆไปยังอยู่ในหมวดความรู้เรื่องของธรรมนูญครอบครัวในกลุ่มธุรกิจครอบครัว โปรดติดตาม ONE Law Talk ในครั้งต่อๆไปครับ